เอาออกไปตากนี้นี้ อันเดียยายเลือกแล้วตัดอยู่ค่ะ เอ้า มันแห้งๆเกลือก่อน ใจเย็นๆยกมา
แล้วตัวเองนะความสวยยังไม่ได้สักอันเลยนะ
เอาตายแล้วจะมาหาอีก
นี่รุ่นนี่ต้องหัดไว้ หัดแล้วก็ไว้เป็นครู
เฒ่าสิตายล่ะอย่าเว้าแม่ว่าเฒ่าสิตายเฒ่าละเฒ่าให้มันยืน
คนสวยประจำดอน
สิตาย
คนสวยบ้านดอนม่วง
เออเฒ่าละเดินเฒ่าสิตายเฒ่ายืนจะเว้าแบบนี้
มันก็ ส่วนมากมันก็ออกสิตายก่อนเนี่ย
จองแล้วใช่ไหมคะ
จอง
อันนี้เรียงไว้ต้ม
เออมันจะได้มันมันมันจะได้ไม่ดิ้นแบบนี้นะ
ค่อย ค่อยก็ระวังก็ค่อยเด้
ระวัง
ค่อยบ่เชื่อใจมัน
ตัดควายนี่มันอ่อนคืองัว งัวกับมันทางดี
เอ้า
ราคา
สวย
เฮ้ยเฮ้ยคือวัยรุ่นได้เสื้อกับกางเกงกางเกงยีนค่ะ โอ้ แต่มาค่ะแค่สูง เออมันเสื้อยายเต่า
ได้ลองเขาอะ แจ่ม
นึ่งเอาไปตรงมันยังดู นึ่งสเก็ต มันได้เป็นร้อยมันได้แต่ถึงสองร้อยคุณนะแอด เรียงแบบมันไม่ทิ่มลง